สวัสดีค่ะวันนี้พบกับพวกเราหงมู่วัยรุ่นร้อยล้านค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
วันนี้เรามากันที่ไหนคะคุณเฟิร์ส
เรามาที่อำเภอท่าบ่อนะคะ
เอ๊ะข้างหลังแล้วนี่เรามาเยี่ยมสวนพยุงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่ทำไมมีพืชอย่างอื่นด้วยล่ะคะเนี่ย
ส่วนนี้มีความน่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ปลูกแค่ไม้พยุงอย่างเดียว มีทั้งมะพร้าว อินทผลัม แล้วยังในรอบๆต้นนะคะเขาก็จะปลูกถั่วแล้วก็ปลูกแตงด้วย น่าสนใจไหมคะ
โอ้ยน่าสนใจมากค่ะ อยากเห็นเจ้าของสวนแล้วนะคะ ไปพบกับเจ้าของสวนกันเลยค่ะ
นี่วันนี้เรามาพบกับเจ้าของสวนนะคะนี่
ครับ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 
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ชื่อคุณอะไรคะ
โอฟิศ
โอฟิศ
เออ
อ๋อ นี่ค่ะ
โอ้ยแมงบ่อยากเข้ากล้อง
อันนี้เจ้าของสวนนะคะ
โอ้เข้าเลย
ชื่อโอฟิศหนันคำ
โอฟิศหนานคำ อันนี้เราอยู่ที่บ้านน้ำมงนะคะ
อ่า ครับครับบรรณมง
อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะคะ สวนนี้ปลูกเท่าไหร่คะ
ครับต้น 300ต้นครับ
300ต้นนะคะ โอ้โห แล้วปลูกพืชอย่างอื่นด้วยใช่ไหมคะ
เมื่อก่อนมาปลูกยาสูบ
ก่อนหน้านี้ที่ทำตรงนี้ก็คือทำยาสูบ
ทำยาสูบ
ได้ผลผลิตดีไหมคะ หรือว่า
ดีครับดี
ดี แล้วมีความคิดเห็นยังไงถึงเปลี่ยนเป็นมาปลูกไม้พะยูงอย่างนี้คะ
ก็เห็นไปอบรมเรื่องมะพร้าวก็มี
อ่า
อะไรเขาเชิญเชลอ่ะ
อ่าค่ะ
เขาเรียกเชลมาไปประชุม
ใช่
เรื่องมะพร้าวก็เลยเอาพยุงไหหลำมา
อ่า อ่า
ตอนนี้คนนี้ประภาพรก็เลยซื้อก่อน20ต้น
อื
ผมก็
อ๋อ
ม
เลยมา20ต้น
อืม
มาปลูกไว้ที่บ้าน
อ๋อ
แล้วทีนี้เห็นดูว่ามันขึ้นเร็วโตเร็วน่าสมน่าทำน่าปลูก
อ่า อ่า
ก็เลยไปซื้อมาอีก
อ่าซื้อมาเพิ่มอีกใช่ไหมคะ อันนี้มาเพิ่มอีกกี่ต้นนะคะ
ครับ 200
200โอ้โห
200กว่า
แล้วก็
300แล้วนะทั้งหมดนะ
300ใช่ไหมคะ
ทั้งหมด 300
โอ้โห300ต้น อันนี้ปลูกกี่ปีแล้วคะ
ปีครึ่ง
ปีครึ่ง โอ้โห แต่ว่าต้นสวยมาก
ครับ
เนี่ยค่ะ นี่ในสนใจมากเลยนี่ก็คือ
บวบเหลี่ยม
มีถั่ว
<laughs>
ปลูกในต้นพะยูง
ให้ต้นขึ้น
อันนี้
เวลาใส่ปุ๋ยถั่วใช่ไหม
ใช่ไหมคะ ค่ะ
พยุงก็ได้กิน
อ๋อ
อืม
อ๋อ
แล้วทีนี้ถั่วนี่เก็บเกี่ยวคือปล่อยให้มันขึ้นไปอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ขึ้นไปแล้วมันจะเป็นลูกแล้วเก็บแล้วหมดฤดูมันก็ตัดหลัก
อ๋อ ก็คือ
ตัด
เอาให้ต้นพะยูงเป็นเหมือนแบบ
เป็นมันเป็น ลาวคิงมันอาศัยขึ้นเป็น
อ๋อ เป็นหลักขึ้น
เป็นหลัก
ไม่ปล่อยพื้นที่ว่างเลยใช่ไหมคะ
ไม่
อ่ะถือว่าส่วนนี้นะคะ
เดี๋ยวหน้าแล้งจะเอามาปลูกตรงนี้อีก
อ๋อ เอาพะยูงมาเพิ่มอีก
เอา ร่องกลางนี่
เพิ่มอีก
เพิ่มอีก
อ๋อ
ทองเอาฟักทอง
โอ้โห
แต่เราจะทำสมมติว่าร่องนี้จะทำถนนแต่เราไม่ปลูกเรา
ค่ะ
คุณแม่ครับอันนี้
จะปลูก
ค่ะ
มาอยู่ด้วยกัน
สับไปตรงกันไปตรงกันไป
โอ้ ก็คือใช้ทุกพื้นที่ให้เป็นประโยชน์
ให้เป็นประโยชน์
อ่า หลายท่านนะคะว่าสงสัยว่าปลูกแต่พะยูงอย่างเดียวปลูกไหม
โอ้ถ้ารู้อย่างนี้ปลูกนานแล้ว
อ๋อ ใช่ไหม
โอ้
ไม่รู้
อ่าใช่ ก็คือ
ครับ
หลายคนก็สงสัยว่าปลูกพะยูงต้องปลูกอย่างเดียวไหมไม่ต้องปลูกอย่างเดียวก็ได้ค่ะ เราสามารถปลูกพืชชนิดอื่น
อย่างอื่น
แซมเข้าไปได้นะคะส่วนนี้
ครับ
เขือเทศ
เพราะว่าส่วนนี้หลายชนิดมากเลย ไม่ว่าจะเป็นถั่ว
แตง
อินทผลัม แตง
บวบเหลี่ยม
มะพร้าวบวบ อ่า
มะพร้าว
มะพร้าว
ครับ
แล้วก็มะละกอ
มะละกอ
เออโอ้โห
ต่อไปก็จะปลูกมะเขือเทศ
ก็ถือได้ว่าส่วนนี้มีรายได้แล้วก็มีของกินตลอดปีเลยใช่ไหมคะ
ตลอดปีครับตลอดปี
ใช่ใช้พื้น
โอ้สุดยอดไปเลยนะคะ
เดี๋ยวเดือน10เดือน11เดือนตุลาธันวาพฤศจิกาดิ
ค่ะ
จะปลูก อะไรมะเขือ
อ๋อ
อืม
ตามร่องสับไปครับ
ว้าว
ก็คือใช้พื้นที่ได้คุ้มมาก
ครับแล้วก็มะเขือเทศ สักสองร่องไป
อืม ค่ะ
พอได้มาไล่ก็ได้เก็บไปกิน
อ๋อ
ให้มีประโยชน์อย่ามาละทำงานเรามีในอาหารกิน
ใช่ค่ะอันนี้
มันยังมีอะ
ค่ะ
ภูกระโด
โวคาโด
อะโวคาโดโอ้
มีนะนี่
อะโวคาโด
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 มะยงชิด
เกี้ยง
เออ
น้อยนา
อ่ะอยู่ในสวนนี้ก็มีใช่ไหม
ยังไงตรงนั้นเนาะ
นี่อยู่ทางใต้
โอ้โห
มันปลูก
เดี๋ยวเดินชมสวนกันด้วยไหมคะ
ครับได้
เอาไป
ได้อ่ะ
พาเพิ่นไปเบิ่ง
เชิญค่ะคุณแม่ไปด้วยกัน
เยี่ยมชม
ส้มโอก็มี
ส้มโอก็มี
ส้มโอเวียดนามกับ
อ๋อ
ทับทิมสยาม
อ่ะอันนี้สวนนี้ปลูกในระยะเท่าไหร่บ้างคะที่ว่าระหว่าง5 คูณ 5ใช่ไหมอ๋อ5
5 คูณ 5
คูณ 5
ครับ
คือถ้ารู้ก่อนหน้านี้ก็คือต้อง
ว่าจะปลูก2 เมตร 3 เมตรแล้วมันจะได้เยอะ
เอามา อ่ะมีโครงการที่จะซื้อมาปลูกเพิ่มไหมคะ
เพิ่มจะเพิ่มตัวร่อง
โอ
อ๋อ
้
กับร่องหน่อย
เพิ่มเท่าไหร่ดีคะเนี่ย
200
โอ้อันนี้มีความ
ต้องไปปลูกเยอะกว่า200กว่าอยู่แล้ว 300
ค่ะ
ใช่
อยู่แล้วเนี่ย
ใช่มีความเชื่อมั่นกับทางบริษัทเรามากน้อยเพียงไหนคะ
เชื่อครับเพราะเห็นแล้วเห็นบริษัทไปเจาะดูที่บ้านอำเภอบ้านผือ
เชื่อเห็นแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
ตำบลจำปาดงประมง
อ๋อ
ไปเห็นแล้ว
อ๋อเจ้านั้นก็คือขึ้นทะเบียน
ขายไปแล้วไหม
ยังค่ะคือขึ้นทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วค่ะตัวนั้นก็คือขึ้นทะเบียนส่งออกไว้เรียบร้อยแล้ว
ก็เดี๋ยววันนั้นไปเจาะดูแก่นมันใช่ไหม
ค่ะ
ก็มีแก่น
อืม
อืม
ตัวนี้ก็คือขึ้นทะเบียนส่งออกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะตัวนี้
ครับ
ที่หลังนั้นแล้วก็ถ้าสมมติว่าอยากขึ้นทะเบียนเนาะสามารถติดต่อที่เฟิร์สได้เลย
ครับครับครับ
ก็คืออยู่สำนักงานหนองคายค่ะ
ครับรู้อยู่
เบอร์ติดต่อก็จะเป็นเบอร์ 0989933255
มันอยู เบอร์อยู่กับลูกสาว
ใช่ค่ะก็คือให้ลูกสาวโทรหาเลยก็ได้ค่ะ
ครับเนี่ยบวบเหลี่ยม
ในการขึ้นทะเบียนอ๋อ
มีส้มโอ
อันนี้มีส้มโออ๋อ
มีมะนาว
มะนาวด้วยโอ้โห
มันมีทุกอย่างนะ
<laughs>
ให้มีทุกอย่าง
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ตัวนี้ไปปลูกใหม่ซ่อมใหม่
แล้วมีการดูแลใส่ปุ๋ยยังไงบ้างคะแต่
ใส่ปุ๋ยเดือน15
ละรอบ
วันใส่
15 วันใส่
ตัดหญ้าเสร็จแล้วก็ใส่เลย
อืม
วันนี้ได้ยิน มาอย่างนี้จะเอาปุ๋ยคอกมา
อ๋อ
ใส่ด้วยใส่ผสมกันไปด้วย
ใช่ค่ะ ตัวนี้มีค่าใช้จ่ายสูงไหมคะแต่ละรอบ
มันก็ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ครับไม่เหมือนยาสูบ
อ๋อ ต้นเหมือนว่าแบบว่าต้นทุนการผลิตของเราอ่ะมันน้อยกว่าใช่ไหมคะ
น้อยกว่าน้อยกว่า
น้อยกว่าแล้วก็เป็นพืชระยะยาวเนาะเป็นไม้
เรายาวเราต้องคอยประคองไปเรื่อยๆให้กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่เหมือนยา
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ยาสูบนี่มันต้องใส่4 ครั้งถึงจะได้เก็บพัน
ค่ะ ก็ถ้าเปรียบเทียบก็คือเราปลูกยาสูบเนี่ยเรามีการใช้สารเคมีเยอะถูกต้องไหม
อืม
ใช่ใช่ใช่
คะ อันตรายถ้าเราปลูกไม้พะยูงอย่างนี้เราอาจจะไม่ต้องใช้สารเคมีเยอะเราใส่แค่ปุ๋ยเพราะฉะนั้นปลอดภัยทั้งผู้ปลูกนะคะ
อันตราย ไม่มี ใช่
ใช่ปลอดภัยทั้งผู้ปลูกแล้วก็ลดต้นทุน
ปลอดภัย อืม
การผลิตเนาะ
ค่ะ
นี่เขาเรียกอะไรลืมชื่อมัน
ไหนคะ
ไหนคะ
นี่ อะไรอะ
อะโวคาโดเหรอ
ไม่ ลูกอะไรด้วย เขาประกาศขายอยู่มาปลูก20 ต้น
อืม
อืม
ไม่เอาก็อย่าเอา
โอ้โห ซึ่งสวนนี้ก็คือผสมผสานเยอะมากเลยนะคะ
นี่ ผสมผสานมาวัคซีนบัวเบลียม
อืม
นั่นโพกโด
โอ
ว้าว
้
นั่น ส้มโอ นั่น ยงชิด
ค่ะ โหคุณเฟิร์สเห็นสวนอย่างนี้แล้วเป็นไงบ้างคะชื่นใจไหม
ชื่นใจมากเลยค่ะคือแบบ ลูกค้าเราก็ไม่ได้ปลูกแค่อย่างเดียวเนาะมันปลูกผสมผสานคือมีผลผลิตกินตลอดทั้งปีทั้งเดือนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นี่ต้นนั้นเขาเรียกเอาเมล็ดมันไปทำแยมมาใส่แยมใส่อะไร
อ่าเสาวรสเหรอคะไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่าต้นอะไรเนาะ
มันจะออกอยู่ไม่ออกเนี่ยมันคิดไม่ออกมาเธอเจอกันแล้วเนี่ย
แยม
แยม
เอา
เบอร์รี่เหรอ
เขาเป็นเนื้อมันลูกยาวๆ เหมือนกิ่งสังคมเขาปลูกอ่ะ
มันเบอร์รี่เหรอ
ไม่
อะไรเนาะเอาไปทำแยม
น้อยหน่าก็มี
อืม โอ้สวน
กล้วยก็มีกล้วยก็มี
กล้วยหอมกล้วยไข่กล้วยน้ำ
นี่ ฟ้าลง15 ต้นเนี่ย
อืม
เพิ่งมาปลูกปีเดือนธันวาเนี่ย มะพร้าวเนี่ย
อืม
มะพร้าวฟ้าลงมัน15 ต้น ถ้ามันไม่ฟ้าไม่ลงมันก็รุ่นนี้ละหมดรุ่นนี้ละหมด โอ้พูดไปอ่ะอ๋อ
เป็นไมค์ค่ะ
นี่ ต่อไปนั้นมันก็เป็น เล่นกล้วยอะไรไปอะไรเยอะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
พอเรามาเยี่ยมชมอย่างนี้เพิ่มความเชื่อมั่นให้ไหมคะ
ครับ เชื่อมั่นเยอะเลย
เยอะเลยใช่ไหมคะ
เป็นของแท้แล้ว
ก็คือเรามาติดตามลูกค้าจริงนะคะทุกสวนที่ปลูกนะคะเราก็จะทยอยไปทุกๆในเขตพื้นที่นะคะเราก็จะไปติดตามแล้วก็ให้คำแนะนำเพิ่มเติมเพื่อไปตรวจสอบว่าปลูกจริงไหมปลูกที่ไหนแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับ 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 ครับ
พบปัญหาหรือว่าอยากให้เราคำแนะนำหรือว่าต้องการคำแนะนำของเราเพิ่มเติมตรงไหนค่ะเราก็จะมาให้คำแนะนำในส่วนนี้ค่ะก็คือเพิ่มความมั่นใจแล้วใช่ไหมคะทีนี้
ครับ มั่นใจแน่นอนแล้วมาตรฐานแล้วดูแล้ว
จะไปซื้อเร็วๆนี้อีกใช่ไหมคะ
จะมาปลูกร่องกลางเลย
อ่า
มาซื้อ
สำหรับคนทีู่
จะปล กหน้าแล้งเดือนพฤศจิกา
ค่ะ ค่ะ
10 ตุลานี่แหละนี่ตรงนี้ปลูกแล้ว
ค่ะ อืม ก็คือพอมีความรู้สึกยังไงบ้างคะเมื่อบริษัทโทรมาติดตาม
ว่าจะ โอ้บอกว่าจะมาดูผมก็ไปซื้อครั้งสุดท้ายที่100 ต้นใช่ไหม
อ่าค่ะ
ค่ะ
คิดว่าอย่างนี้
ค่ะ
ถ้าบริษัทจะมาเชลต้องมา พ่ออย่างพ่ออะไร
อืม
ต้องเพราะนั้นต้องมาด้วยต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ติดต่ออันนี้ไม่มีก็คิดว่าซื้อ100
ค่ะ
ต้นที่หลังนี่ต้องบนเป็นนี้มาตามดูตรงนี้
ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยให้ดูตรงนั้นด้วยอะไรด้วยไปด้วย
ค่ะ
อืม
อืม
ดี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 มากมั่นใจ
ค่ะ
มั่นใจแล้วใช่ไหมคะ
ยังไงก็ได้ขายแน่นอน
มั่นใจเป็นหงมู่ร้อยล้านเหมือนกัน
ครับต้องได้ละเงินล้านเนี่ย
แน่นอน <laughs> แน่นอนค่ะ
ครับ
อยากให้คุณลุงแนะนำค่ะสำหรับแบบว่าผู้เกษตรกรอยากปลูกใหม่
ผู้อยากปลูก
ใช
ค่ะ
่
แบบว่าอุ๊ยถ้าเราไม่มั่นใจเนี่ยคุณลุงจะแนะนำยังไงคะ
โอ้จะแนะนำแต่บ้านนี้เขายังไม่สนใจเรื่องของงูนี้
อืม
อืม
ค่ะ
บ้านนี้เขาต้องดูว่าได้ขายจริงเสียก่อน
โอ
อ่า
้
เขาจะว่าผมเป็นบ้าอะไรกับยาประภาพร มาปลูกมะพร้าวสวนดีๆมาทำยาสูบได้เงินเป็นหลายแสน
ค่ะ
โอ้ไม่เชื่อยังยากมึงแล้วมึงไม่ทำกับเรื่องมึงเนี่ย
อืม
ไม่ได้มีปลัดอบตท่าบ่อมาอยู่ที่นี่
ค่ะ
พี่น้องกันเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าทำถูกต้องแล้ว
อืม
สุดยอดแล้วเจ้าออกมาคิดได้ยังไง
ค่ะโอ้สวนนี้นะคะน่าเป็นสวนตัวอย่างมากถ้าเกิด
ค่ะ
ครับ
ใครอยากมาดูนะคะ
เยี่ยม
ได้
ชม
เยี่ยมชมได้ไหมคะ
ได้ได้ ได้
งั้นฝากเบอร์ติดต่อหน่อยถ้าอยากมาเยี่ยมชมเนาะ
ก็เบอร์ลูกสาวนั่นแหละ
อ่าอ่า
เดี๋ยวบอกในรายการหน่อยค่ะ
บอก อ่า
จำเบอร์
จะมาที่นี่อ่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะถ้าจะมาเยี่ยมชมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ขอเบอร์ติดต่อได้ไหมเบอร์ติดต่อนะคะ
เลยนะคะ
ฮะ
065 358 6119นะคะถ้าใครสนใจนะคะอยู่ในพื้นที่อำเภอท่าบ่อนะคะหรือละแวกใกล้เคียงแถวนี้นะคะ
หน้าวัดพระเจ้าถนนหน้าวัดพระเจ้าองค์ตื้อเนี่ยข้ามสะพานมาเลี้ยวซ้าย
อยาก อ่า ใช่ค่ะถ้าใครอยากมาเยี่ยมชมนะคะก็คือสะดวกนะคะให้มา
ได้มาทุกวันได้
ให้คำแนะนำได้เลยมา
ที่จอดรถก็เยอะวัดนุ่น
อ๋อ <laughs> สามารถเข้ามาเยี่ยมชมสวนได้เลยนะคะหรือว่าอยากสอบถามสั่งซื้อพันธุ์หรือว่าติดต่อข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
ได้ แล้วดูแลยังไงมาเลย
ดูแลยังไงก็คือเราทางบริษัทของเราไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอนค่ะก็คือเยี่ยมชมสวนแล้วก็ให้คำแนะนำทุกแปลงแน่นอน
มาถามมาได้ ครับ ได้
ได้ค่ะหรือว่า
ของยาย
ค่ะ
ถ้าสนใจที่จะสั่ง
ของผมตกน้ำหมดมาหาปลา
ซื้อต้นกล้านะคะพันธุ์กล้าหรือว่าอยากมาที่สำนักงานใหญ่ของเรานะคะอยากมาเห็นนะคะที่สำนักงานใหญ่ของเราสามารถติดต่อได้ที่ 0989933255 เบอร์เฟิร์สนะคะและก็เบอร์
0821894130ค่ะ
คุณส้มนะคะทั้งเฟิร์สและส้มจะอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะสามารถสั่งซื้อสอบถามเพิ่มเติมหรือรายละเอียดต่างๆในการขอขึ้นทะเบียนหรือว่าวิธีการดูแลของต้นไม้อย่างเงี้ยค่ะสามารถสอบถามได้เลยนะคะหงมู่อายุน้อยร้อยล้านขอจบการเยี่ยมชมสวนในวันนี้นะคะรอบ EP ต่อไปค่ะบ๊ายบาย